ได้ไหม ให้แคปเลยมา อีก400คนมา เจ๊สวยมากวันนี้ขอบคุณนะคะ ระวังด้วยฝากเพจนี้ของเจ๊ด้วยนะคะเพจจริงนะคะฝากกดติดตาม กดถูกใจเพจนี้ของเจ๊ด้วยนะคะขออ้อนวอนเลยเพราะว่าหลายคนไม่เห็นเพจเจ๊เลยนะคะเห็นแต่เพจปลอมเจอแต่เพจปลอมนะคะอันนี้คือเพจจริงๆของเจ๊นะคะ ดูที่คนติดตาม นะคะเวลาเจ๊ไลฟ์สดจะได้เห็นนะคะ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะแม่ๆทุกคนจ๋ามา 9,000 คนสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะมาน่ารักมากเจ๊ขอบคุณทุกคนจากใจเลยนะแบบ ทุกคนยังแบบยังเชื่อมั่นในตัวเจ๊อยู่เนาะ1946 1946ฉันได้70มาเยอะมาก3550 194 2047ลิงก์ด้านล่างที่เจให้ได้เลยนะวันนี้เจ๊มังปังแน่สวยมากจริงๆโง่เฮงมาค่ะอุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะมา โอเคอ่ะโอเคเดี๋ยวให้แคปเลยจ้ะ ให้แคปเลยจ้ะแต่กลุ่ม VIP ลงให้แล้วนะคะไปดูที่กลุ่มได้เลย กลุ่ม VIP ลงให้หมดแล้วค่ะ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะแม่ๆ 9,500 คนอุ๊ยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี 9,500 คนนะคะ ขอถ่ายรูปนิดนึงนะแบบ ยังมีคนดูฉันอยู่เนาะ
คนดูเยอะเด้อ
9,500 คนสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ 9,500 คนสวัสดีค่ะขอให้วันนี้ทุกๆคนมีโชคมีลาภไปกับสายด่วนของเจ๊วันนี้นะคะ โชคดีนะคะ 9,700 คนสวัสดีค่ะวิจะถึงหมื่นแล้วอะแป๊บนึง ให้ถึงหมื่นเลยไหม กดลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะแม่ๆนะคะเจนุขออีกทีนึงได้ไหมกดติดตามเพจ เจ๊เพจนี้ได้ไหมคะ เพราะว่าหลายคนไม่เห็นเพจเจ๊เลย นะคะ ใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมค่ะใครพร้อมแล้วอ่ะเดี๋ยวจะให้แคปก่อนหน้านี้นะคะ อุ้ย 9,900 แป๊บนึง เอาใหม่ อย่าถือสาอะไรเจ๊นะเจ๊แบบ คือไม่มีใครเห็นเพจเจ๊เลยอ่ะแค่คนกลับมาดูเจ๊ก็ดีใจแล้วอ่ะอุ้ย 10,000 คน 10,000 คนสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ 10,000 คนนะคะขอให้วันนี้ทุกๆคนเฮงปังๆไปกับเจเด้อขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาดูนะคะ เฮงๆไปกับสายด่วนนะคะ โอเคมา อ่ะ นะคะก็คือรอบแรกที่เจให้ไปคือเลขนี้นะ รอบแรกที่เจให้ไปคือเลขนี้ทุกคนคงรู้เนาะ คือเลขนี้นะคะที่เจให้ไป นะคะเจปล่อยไปหลายวันแล้วนะคะก่อนหน้านี้นะคะ207 79 07 72นะคะอันนี้คือที่เจปล่อยไปนะคะหลายคนอาจจะได้แล้วหรือยังไม่ได้ก็ดูไว้นะ แคปไว้พิจารณาก็ได้ค่ะอันนี้คือใบที่หนึ่งนะคะถ้าใครว่าเลขเยอะไม่ต้องตามนะคะ โอเคเจได้ปล่อยเลขนี้ไปแล้วนะคะแล้วก็ นี่ค่ะอีกใบหนึ่งก็คือมีตัวเดียวค่ะ56นะคะพอดีว่าเจ๊ไปทำบุญนั่งรถคันนี้ไปทำบุญค่ะก็เลยเอาเลขรถทะเบียนมาใส่นะคะจริงๆเป็น59เจ๊กลับหัวเป็น56นะคะอันนี้ก็คืออีกใบหนึ่งนะคะแต่ใครว่าเยอะไม่ต้องตามนะคะ โอเคก็คืออันนี้คือ56นะเผื่อใครชอบนะคะเผื่อใครชอบนะคะอันนี้คือ56 56ของเจ๊แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเป็นเลขน้องหมาเจ๊ค่ะเจ๊ให้น้องหมาจับนะคะ672นะคะ เจ๊ให้น้องหมาเจ๊จับนะคะ672เลขเหมือนกันหมดเลยค่ะ72อะไรไม่เยอะหรอกถ้าดูจริงๆอ่ะนะคะก็คือเลขเหมือนกันหมดเลยนะคะอันนี้คือเลขน้องหมานะเผื่อใครเห็นนะคะแล้วรู้สึกว่าชอบก็ลองตามดูนะคะ เลขปังๆนะคะเจ๊ให้ปังๆเสี่ยงโชคให้ นะคะอ่ะมา อันนี้คือสายด่วนค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จริงๆอ่ะชอบ17นะแต่เห็นนางเพิ่งออกไปก็เลยไม่ได้ตัดลงมานะคะจริงๆอ่ะชอบ17นะคะแต่ว่าเห็นนางเพิ่งออกไปก็เลยไม่ได้ตัดออกลงมานะคะ19เจเน้น15 91 78นะคะอันนี้ก็คือเลขจะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะจะประมาณนี้นะคะสายด่วนรัฐบาลไทยวงในเจนะคะเจก็คือมีเลขแค่นี้ค่ะเจ๊กลับหัวให้เรียบร้อย719617กลับหัวให้แล้วค่ะนะคะถ้าเลขเยอะไม่ต้องตามนะคะเลขจะวนเวียนอยู่แค่นี้ นะคะแล้วก็ ออมสินเผื่อใครจะอยากเล่นนะคะ ออมสินเผื่อใครอยากตามนะคะเลขมีแค่นี้ค่ะ นะคะนี่เลขอันนี้คือเลขที่ได้มานะคะ ทำไมถึงเป็นสายด่วนดู คือเลขที่บ้านค่ะที่เจ๊ไปทำบุญมานะคะ207ได้มาได้ยังไง79ได้มาได้ยังไงนี่ค่ะ อันนี้คือที่มาของเลขค่ะ นี่แล้วนี่สายด่วน91779187นี่ค่ะจุดประทัดได้นะคะนี่คือที่มาของเลข ขอให้ทุกคนโชคดีนะ นี่ค่ะ เพื่อหลายคนชอบนี่เลขที่บ้านนะคะเจชอบมากนะคะเดี๋ยวถ้าเข้าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง ขอให้ตายายช่วยเมตตาลูกด้วยนะ ขอให้ตายายบ้านเลขที่ 79/207 นะคะช่วยเมตตาเลขเจนุกบารมีมหาเฮงขอให้เลขเจนุกเข้า3ตัว2ตัวด้วยนะยายตายายจ๋า วันนี้วันรัฐบาลนะคะยายตายาย16พฤศจิกายนนะคะยายจ๋าตายจ๋า ขอให้วันนี้เลขที่บ้านของตายายแตก3ตัว2ตัวเด้อ นี่ค่ะสายด่วน นี่ค่ะสายด่วน โอเคนะคะทุกคน เจนุขออวยพรหัวใจให้ทุกๆคนเฮงปังๆไปกับเจนะคะ74459เจ๊ขออวยพรให้ทุกๆคนกดติดตามเอ้ยมีโชคมีลาภไปกับเจ๊นะคะกดติดตามเพจนี้ของเจ๊ด้วยนะ ได้ไหมคะกดติด